สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ มาเลยกะมาละค่ะพาพี่น้องเขาโคเขาป้าคือเก่าละค่ะ ช่วงนี้กะ เกือบแจ้งละค่ะ
คนกะลิ้นแสะๆพี่น้องสวัสดีครับมา
ฝนกะลิ่น
มื้อนี้มา
สิมานบอมาเลาะเลาะเลาะ
มาเลาะเมืองครับ
แถวบ้านแถวเฮือน
แต่ว่าดอกแรกเขาก็เห็ดปวกตาบแล้วครับนี่
แมน
นี่ครับเห็ดปวกตาบ
งามเนาะ
ใหญ่ๆขาบวบครับ
ได้งัดแล้วพี่น้อง
โอ้ พี่น้อง อีบ
ขายะ
สุดยอดครับนี่
นี่ มันหมาล่ะค่ะขาอ้วนๆเลย
งามๆครับนี่ดอกแรก
แหกหมา
เห็ดปวกอีพี่น้อง
ปวกอีกค่ะ ปวกยังน้อนี่เนาะ ขาให้ตาบ
ว่าตาบแล้ว
ปวกตาบขาขน ดอกบาน ขาสั่น
พอพอแจ็คพอตครับมีจักอันเลย เห็ดปวกแดงเด้อพี่น้องเห็ดปวกแดง
โอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าเห็ดปวกไฟมีประมาณเจ็ดค่ะ
หกเจ็ด ครับเจ็ดครับดอกงามๆเลย
อ้าวมาแล้วพี่น้องแบบงามๆเลยค่ะ
ไปครับ นี่ครับ
หวานหวานแบบงามๆเลย้
อุ ย
มันบ่ไอ
เห็นไหม
อย่ามาเลยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแคปไว้ก่อน เอาเลยครับ นี่ครับ ขางามขาใหญ่เด้นี่ ได้จิ้มแล้วพี่น้องได้จิ้มแล้ว
คือ
หลอบไม้ครับเพชรปวกแดง
ปวกไฟค่ะ อ๋อ นี่โอ้ขาโคตร
โอ้ขางอเลยเอาหยากนี่ครับ นี่ เอา เอา นี่พี่น้อง งัดงัด หักมูหน่อยพุ่นเนาะ
อืม บ่ใหญ่คือทางคุณเขา
อือ
โอ้ยแต่งามคักเลย
เงียนจุ่มงาม มันมานเด้อมื้อนี้เด้อ มาแต่เช้าครับมื้อนี้
มาแล้วค่ะ มาแล้ว คันว่ามีเวียกมีธุระอีหยังก็สิได้มาแต่เช้าอีกอะ
โอ้ยเพียงเด้อพี่น้อง จังใดเด้อครับเอ้า โอ้ย
นี่
อือ
เออ
งามเลยพี่น้อง นี่ นี่ครับอีกเนี่ย
โอ้ยงามๆเลยค่ะพี่น้อง
เอา
เอาเลยเอาทางไหนก่อน
เอาเลยเอาเลยทางใดก็ได้เอา เดี๋ยวเขาเปิดเพลงมาอีกพี่น้อง <laughs> โอ้ งัดเทศปวงยังแต่งัดได้เทื่อละ ใส่เวลาครับ นี่ครับอุ้ย งามครับพี่น้อง กันพอ สองสามหมูนี่เอ้ยอลังการเลยครับ มันดอกใหญ่เนาะ เดี๋ยวจักดอกมั้งนี่
รวมทั้งหมดประมาณสี่
แปดดอกเก้าดอกครับมั้งนี่
เก้าดอกเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ
ไปต่อครับ
สวยๆให้เบิ่ง
อีกสองดอกครับ
สวยดอกงามๆเลยแต่บ่มีหมู
นี่หมูตัวนี้หมูหน่อยครับ
อืม ขา
มองละน้อย มองแรกนั่นพอหลายอยู่เก้าดอก
ดีกว่าบ่ได้งานค่ะพี่น้องไปเรื่อยๆค่ะโอ้ยงามๆเลยนี่
โอ้ย โอ้พี่น้องฝนตกแล้วครับ <laughs> ตกแห้งน้ำ จังไดเฮา
ฟังแล้วค่ะ
ออกไปเศร้าโฮมกันไหมยัง
บอกว่าฟังแล้วค่ะ
ครับออกไปตั้งหลักก่อนครับโอ้ย พายุเขากำลังห่อเฮ็ดครับ ไปครับไป เขาโฮมก่อนตกแห้งอีหลี ฝนเศร้าเนี่ยแหละพี่น้อง
ขอให้ละโงกค่ะ
นี่เห็ดละโงกครับ นี่สามผลเด้อครับมองนี่
อยู่เลยเด้อ
นี่ครับ
ตัวนี้กสิแม่นไข่เพิ่นแหละ อยู่บ่ห่างกัน
เห็ดไข่ขาวเด้อพี่น้อง
เห็ดละโงกขาว
โอ้ยเห็ดละโงกขาว
พูดจะแม่น แม่น
<laughs> ฝนตกแล้วครับปวงแล้วครับนะ โงกขาวครับนี่สองดอกงามๆ กำลังอันนี้เลยครับนี่
กัดนี่เนาะ
นี่ครับ
อุ้ยถือที่ดินมวนออกหลก
เหียงกันเลย เอาดอกนี้ก่อน ดอกนี้ต่อครับ ออกเสยครับ <laughs> เห็ดละโงก
อืม
ฮึ
คิดว่าจังสิบ่มีคนเผาป่าก็สิคนเต็มป่าอยู่เดียว
ฝนเริ่มเศร้าแล้วครับเริ่มลิ้นเป็นเม็ดเป็นเม็ดเด้อวางหันพี่น้องเอ้ย ซ้ำเส้นข้าวปุ้นนี่
คุณครับคุณ
เอ้า ก็เป็นเส้นเป็นเส้นลงมาเลยว่ะ
เป็นสาย
นะ ข้าวปุ้นเขาบ่ได้เอิ้นสายเขาเอิ้นเส้น ไปหาต่อครับ แต่เมืองฝนมันจิตมาอีก หรือว่ามันสิหยุด พอ
ปวกไฟอีกแล้วค่ะพี่น้อง
เกือบไปทางเขาพี่น้อง
ตัวนี้บ่ไปดอกตัวฝุ่นนั่นสิโจมได้บ่ <laughs> เอายับมา
เอา มาเลย เออ
คือกระบอกเป็นหมูแย่ๆในเนาะแป้นป้านนี่ เฮ้ย
ว้าย
โอ้ย
สิบ่ได้แต่ดอกก็ตี เอาแต่ดอกไปอย่างไร
จักเสีย มึงกัน ดอกมันก็แข็งดีเลยล่ะ
แต่ดอกแข็งเด้อครับเห็ดปวกไฟนี่เห็ดปวกฟาน
ดอกมันแข็งดีเลยล่ะ
เนียน บ่คือเห็ดปวกสายน้ำเห็ดปวกขาวจังซี่เนาะ ฝนก็ลิ่นบ่เศร้า
ถ้าฝนบ่ตกใส่หอๆก็สิบ่เป็นจั่งซี้ดอก
โอ้ย เนียน โอ้ย
โอ้ยว่าสิจมบ่ปีกก็บ่ได้ดอกพี่น้องยะ
เอาไว้เอาดินถมไว้เออตัวตัวนี้ได้อยู่
อู้ตัวนี้แข็ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย พอพอได้ของห่าง
<laughs> ฝนก็แฮงแต่ตก
ไปไปไป พี่น้องเหลือแต่ขา
ปวกไฟ
โอ้ย ขาก็เอาขาแหละครับนี่
โอ้ย
เอา <laughs> เหลือแต่ขาครับเห็ดปวก ไฟ เห็ดผึ้งหวานครับ งามเลยเนาะอู้ยขา เอา งามงามครับ
ผึ้งขจรค่ะ
ว่าได้บ่มีอยู่สามคนเด้ ได้อยู่เนาะ
อืมเห็ดผึ้งข้าวอันนี้ไม่ได้
ตัวนี้
ไม่ได้อันนี้ อันนี้จังเห็ดผึ้งหวาน
เอ้ยหมุนเข้าไป เข้าไปบ่ได้เด้อพี่น้องกล่อง หกโฟด ได้บ่ งามอยู่เลย
อืมผึ้งหวาน
เฮ้ย แม่นบ่
บ่แม่น
อืมนั่นเห็ดปวก
ก็เขาบอกเขาข้างเจ้าของซื่อๆ
มาเห็ด ไข่เขียวครับ
อ๋อถากกิน ได้อยู่ค่ะแข็งดีออกมา
ไข่เขียวครับ ไข่เขียวงามเลย
ขาใหญ่คักเนาะ
อืมดอกนี่พี่น้อง ใหญ่ๆอีกแล้ว เป็นไดเป็นไดขาอี
โอ้ยขา
พี่น้องขาใหญ่เออขันบ่ถือพ้นนะ
งามค่ะ งาม อืมถูกกับ
ไข่เขียวอีกดอกนึงครับ นั่งถาดดเหรอ
พออีกแล้ว
นั่งถาดดที่เนาะ
อืมนั่ง
อยู่คนละฝั่งครับพี่น้อง
นั่งเผาไว้ย่างโดนบวกตาบค่ะ
ครับ ฝนก็เศร้าตก
เลื่อมเลื่อมเลื่อม
ฝนก็เศร้าตกแล้วล่ะ
เดี๋ยวขอสิพาเจ้าไปเอาของใหญ่
นะ
อืม
ของหยังของไฟ
ของข่อยนี่ล่ะ
อู้ ป้านั่นนะนำสาวกานิก้าไปครับ
เขาบ่ได้ตัวเลย
ไปไปไป อู้ โอ้ย อ๊าดพี่น้อง
ไปบ่ได้ตัวยังวะ
อีบเห็ดไข่ขาวใหญ่ครับ
ยากอีกละคันดอกสมบูรณ์แน่น่ะแต่ว่าสิใหญ่ส่ำใด
โอ้ ยเดี๋ยวพี่น้อง นี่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 
ถอย
โอ้ ใหญ่คัก
อย่าให้มันหลุดเฟรม
เอา
ว่ามันดอกไง
โอ้ ใหญ่แห้งเข้าไก่บ่ได้เด้อพี่น้อง
มึงขาเด้อบัดนี้เด้อ
เฮ้ยอะตู้พี่ดอก
โอ้ ย นี่บอกแล้วเขาสิพาเจ้ามาของใหญ่
อืมใหญ่ๆหอมๆเลยครับ
อืมแข็งปลูก
หาเห็ดลังเลครับ
โอ้ดอกไงดอกงามตัวละ
เอาดอกนั่นก่อน ขากระใหญ่นี่ งามครับนี่ ตุ้มนึงครับ เห็ดไข่เขียวดอกนี้งามคือเก่าครับพี่น้อง
โอ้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 ข่อยก็เกาะเกาะข่อยลงบ่ได้อื้อ
งามฮะ เอา นี่
จะเกาะอิหยังจะเกาะอิหยัง
งามเลยครับ
เห็นบ่ อันได้บ้างตอนได้บ้างเอา
เอา
โฟกัสหน่อย
เอาเลย ไข่เขียวครับ โอ้ย สาวเจอโทรมาว่าหมานคักว่าสัก
ไป
หมานเห็ด เห็ดสายน้ำโอ้ย
แต่หมู่บ้านผัดบ่ไป
แมน มือว่านผัดบ่อเข่าครับ
ไปเดี๋ยว
แต่เสียดาย ตัวใดตัวโจมเนาะพี่น้อง
เขาก็เริ่มมาแล้วเลยนี่เขาได้หลายเติบ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเดี๋ยวหมานเนี่ยแหละโอ้ของใหม่พี่น้อง
เริ่มมาแล้ว
ไป เพื่อเพื่อกับสิไปพูดทั้งพูดแหละพี่น้อง
เป็นโทรมาส่วนอยู่
โทรมาส่วนอยู่ เดี๋ยวหาแถวนี้ก่อนจะเข้าครับพี่น้องไป อู้ดอกหนึ่งกับดอกใหญ่ครับพี่น้อง ดอกงามอีกดอกครับนี่
เขียว
โถเอา
เดี๋ยวเด้อ ขาใหม่
ตัวพริกไข่เขียวครับพี่น้อง ไข่เขียว ดอกกันพี่น้อง โถยแล้วพี่น้องเห็ดไข่เขียว เอา
ไข่เขียวอีกค่ะ
ผึ่งหวานครับดอกไงอู้ตัวผุนดอกหน่อย จิลิตอยู่
หน่อยจิลิต
อืม
โอ้ยเพิ่งเขาได้นี่ อ๋อ
<laughs> กี่ไล่ๆอืม
โบหลายดอก ดอกงามๆอยู่หักแต่มันแหวง เพิ่งเขาขจรมัน อุ้ยสองดอกของตัวนี้
เฮ้ย นะ
นี่ดิ
ว่าว่าแต่ดอกเดียว สอง
งามด้วย
งามทองเหลือง สานพานอยู่พี่น้อง ไอ้ทอง
นี่ทองเหลืองเลยนี่
อืม ทางต้นไม้นั่น เห็นยัง ออกมาดูโอ
สอง้หาจน
ย เรื่องว่าล่ะคนตาหน่อย
อืม
ผึ้งหวานครับ สองดอก ฝนก็เศร้าตกแล้ว ผึ้งหวานคือเก่า คือเก่าพี่น้องผึ้งหวาน
นี่แต่ของแสบ
เห็ดแดงครับสองดอกครับ
ไข่เขียวค่ะ
อู้ขายาวเนาะ
อืม หวานค่ะโอ้ดอกงามๆเลยเดี๋ยวนี้
ผึ้งหวานครับโอ้ยดอก อืม
ไปมาคุณมีสองดอก ดอกใหญ่เนาะ
มีสองดอก เป็นจะได้ดอกหนึ่งไกลบ่
ได้มัดที่ดอก
ข้ามเมืองเลยบ่
สำรวจแล้วค่ำแล้ว ค่ำขี้มึงแล้ว หวานเก็บมาละ
เห็ด เห็ดกอแดงนะ
เออใหญ่ใหญ่ความเห็นเนี่ย
โอ้ นี่
ดอกเดียว
โหเลย
เฟียวเฟียวเลย
เห็ดเห็ดละโงกได้
ทางนั้นมีเห็ดละโงกเห็ดผึ่งก็มี
แมน นะไป
เห็ดผึ่งก็มีอีกเด้อืมผึ่งหวาน ไปไปเก็บ
อยู่ใส่ละ
ผึ่งหวานอยู่ทางฝุ่นแต่ว่าเขาไปเอาเห็ดละโงกก่อนไปเอาไปเอาผึ่งหวานก่อนจะค่อยโงกไปเห็ดละ
เฮ้ย ไป
ไปเอาเห็ดละโงกไปนี่
เอา
ออกออกเป็นหมูเลยได้นี่
เนียนที่ผึ่งหวาน
ทางดากมันก็มีอีกเด้ เห็นบ่
เห็น
อืม
อืมครับ ละโงก
ละโงกขาวอีกค่ะ
นะ เอา เป็นอย่างละอู้ ดอกเดียวนะ
สามดอก
เฮ้ สามดอกอู้ย
คอยก็เออ สามดอกก็เออ
พอของไงนะ
มันงาม
นะ
มันงาม
อู้ย
ของไง
อุ้ยพอของไงพี่น้องเดี๋ยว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  โอ้ยนี่
บ่คิดว่าสิได้มาพอนี่เฮ็ดขาน้องยุ่งค่ะพี่น้อง
น้อย ใหญ่ๆเลยครับ
ข่อยก็หาว
นะ
เพราะว่ามันดอกใหญ่
เนาะอู้ยใหญ่อีหลี
นี่ มาเถอะพี่
อุ้ยเอาตัวนี้ก่อนมั้ยยัง
เออเอาตัวนั้น
มาครับ ตัวนี้งามๆเลยครับแดงจึงคืงปัดเล็บสติ๊กครับนี่
มาเรื่อยๆ ได้ลิปสติกแล้วเด้อ
เอา
เฮ้ย
นี่ งามคักงามเนี่ยพี่น้องเอ้ย่
นี โอ้ย ว่าแต่สิบ่ได้เก็บ มีแห้งคิง
เนาะ
นี่มาอีกแล้วมั้ง
ไป
มันก็แต่กระตาเลย
เนาะบ่มีหมูอีกบ่
โอ้โห
ต้องมีนะเนาะ
หาหาให้ออก
มันออกอะออกเป็นหมูเป็น
แม่นหมูใหญ่อยู่ใด
ก้องเลยนะครับนี่
ประมาณบางสิบดอกคนเดียวค่ะแม่นหมูเนาะ สวยไหม
สวย จึงคืงเลย
แท้แดง เอ้ย ท่าไหนท่าไหนเจ้านะ
ฮะ เดี๋ยว
อืม
อืมทาเข้าไปแดงบ่เอ้าทางคือบ่แดง เป็นสันเลยครับทั้งคุณ นี่เป็นสันเลยครับเป็นชั้นเลย เต็มตา
เต็มตา
นี่พี่น้องอุ้ยขาขา เดี๋ยว เอาใบใหม่ออกดีๆนะ
น้ำลายข่อยเนี่ย
น้ำลายผงเลยพี่น้อง อุ้ยขา
อุ้ยงามแห่งสีแบบแสบ้ตามากอุ้ยเห็นแต่เขาเก็บอยู่ชัยภูมิ
อุ ยมึง เนาะ นี่แหละ
นี่แหละเทพสถิต
หืมสุรินทร์ก็มีพี่น้อง
เห็นแต่อยู่เทพสถิตอันนี้สุรินทร์ค่ะ
ปาดตัวผุนเกี่ยวกันงามครับ ฮูลูนางอ้วครับนี่ฮูลูนางอ้วอุ้ย
กันกา
นี่ นะ
อุ้ยหมา
นี่
ถอยถอยถอย
เอา
มันสมาเหลือมาแท้ เป็นเงาเงาเนาะ
บ่เหลือมเอา ได้อยู่ได้อยู่
โอ้
โอ้โห
ย
โอ้ยขา งามคักงามแน่พี่น้อง จักสีว่าจังใด อุ้ยมันไหลหมดแล้วอี
พอพอเฮ็ดปวกบ่ได้ฮอด
บพี่น้อง
บ่ได้ฮอดอันนี้ต้นนี้นี่
ตัวนี้ดีสุดยอดครับ
นี่แดงแป๊ดเลยขาใหญ่งามนำ
เอา
อือ สะอ่อนบ่พี่น้อง
จักสีร้องเพลงหยังพี่น้อง
สะอ่อนบ่คะ นี่
งามแต่อืม ไข่เขียวครับ
ไข่เขียวค่ะพี่น้อง
เห็ดละโงก
งูเหลืองค่ะ โอ้งามอยู่เลยเนาะ
เกือบห้อยห้อยถากเกือบกินหมดพี่น้อง
<laughs> ตัวนั้นได้น้อยๆหนึ่งปุ่น
อืม เฮ้ย
พอแล้วแบ่งข่อยเนี่ย
นี่ นี่ สี่ดอกครับ ไปกลับแล้วพี่น้อง
หมาๆค่ะว่าแต่สิบ่
โอ้ยมานอยู่ครับมื้อนี้ มานแต่ของใหญ่
ใส่ของไงมาเต็มตาเลยพี่น้อง
บาทสุดท้ายพี่น้อง
นี่ สำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยเด้อค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะขอบคุณที่มาย่างปลาเป็นหมู่กัน ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มันมัน มันสารพัดเฮ็ดเลยค่ะมื้อนี้ได้จิ้มได้งัดได้ตัดได้อันนี้ได้สุยาง
แม่นเสียอย่างเดียวฝนตกก่อนพี่น้อง
ค่ะเป็นฝนบ่ตกนี่เฮ็ดยางงามเลย
<laughs>
ไปละค่ะไปเมื่อสำนีแล้วเฮา
ไปครับ